สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมแรงกดของใบ เขาเรียกว่าใบเลื่อยตะไบนะครับ มีพลังแรงกดของเครื่องจักร สูงมากที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วมันก็อยู่บนผิวของหินสะเก็ดดาวนะครับเพื่อนๆ สะเก็ดดาวคืออะไร สะเก็ดดาวก็คือ อุกกาบาตเนี่ยครับ ตกลงมา เสียดสีชั้นบรรยากาศของโลก ก็เลยร้อนแดงนะครับ ไหม้ ทะลุชั้นบรรยากาศลงมา ก็เริ่มเย็นตัว แต่พอตกลงดินครับ ก้อนมันใหญ่มาก ดินรอบๆบนโลกเนี่ยหลอมละลายกลายเป็นของเหลวสีดำไหม้ กระเด็นเป็นของเหลวขึ้นท้องฟ้า เย็นตัวแล้วตกลงมาเสียดสีอีกรอบหนึ่ง แต่ผิวของสะเก็ดดาวนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปดูภาพใน Google ผิวของสะเก็ดดาว จะมีริ้วเส้น เป็นร่องอากาศลมแบบนี้นะครับ เป็นเส้นเส้นเส้นแบบนี้จะเป็นเส้นตรง เส้นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบคดเคี้ยวแบบงู หรือจะเป็นเส้นโค้งแบบนี้มีหมดเลย แล้วเพื่อนๆลองนึกดูว่าขณะที่สะเก็ดดาวมันเย็นตัวครับ มันเป็นของเหลวกระเด็นขึ้นไปในอากาศ พอมันเริ่มเย็นตัวปั๊บ มันเสียดสีกับชั้นบรรยากาศของโลก แล้วก็ร้อนสูง ผิวก็เลยละลายเหมือนกับน้ำเชื่อมมาเคลือบไว้นะครับ แต่เนื่องจากแรงดึงดูดของโลกอ่ะที่มันดึงดูดแรงมากทำให้สะเก็ดดาวนั้นพุ่งลงมาเร็วมาก แล้วลมที่มันต้านกับสะเก็ดดาว มันก็รีดให้อากาศเนี่ยเป็นร่องแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่ดูครับ เป็นร่องแบบเปลวไฟเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับ จะเป็นสามเหลี่ยมมั่ง เป็นเปลวไฟมั่ง ซึ่งเราสามารถที่จะเจอแบบเนี้ย เส้นแบบเนี้ยบนผิวสะเก็ดดาวได้เลย ไปดูที่ไหนก็ได้นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับว่า ผิวที่มันเกิดรอยไหม้ เกิดเส้นริ้วนะครับ เกิดจากการปั่นอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็ต้องมีแรงกดแรงกระทำสูงที่จะกดเข้าไปในวัตถุสะเก็ดดาวหรืออุกกาบาตเอง ให้เกิดเป็นร่องเปลวไฟสามเหลี่ยมแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่ เป็นร่องสามเหลี่ยม ร่องเปลวไฟ ร่องดวงตามีหมดนะครับ ชัดเจนเลย นี่ครับ ชัดเจนเลย เห็นไหม ร่องดวงตา ร่องเปลวไฟ หรือจะเป็นร่องเปลวไฟครึ่งเดียวนะครับ หรือจะเป็นดวงตาเปลวไฟสองด้านเลย แล้วเป็นรูปดวงตาไปเลยก็มี โอเคนะครับเพื่อนๆ นี่แหละครับ อันนี้ไม่ต้องดูเนาะ เพราะว่ามันไกลเนาะ เมื่อกี้ใกล้กว่านะครับ โอเคนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายไปแล้วนะครับ